ครับก็สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะครับ เพื่อนๆ Facebook นะครับ หรือว่า Instagram หรือว่า ไลน์ นะครับ YouTube นะครับ ทุกๆ user ก็แล้วกันวันนี้เราอยู่กันที่ หลังเขื่อนนะครับ หรือว่าฝายน้ำล้น ฉลุงนะครับ บ้านหันเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ นี่นะครับ นักร้องหนุ่มของเราก็กำลังหา จอกแหนนะครับ เพื่อเป็นอาหารเสริมให้เป็ด ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมทองสวรรค์ครับ ศูนย์ของเราอยู่ทางนู้นนะครับ นี่ครับ หูลูกตานะครับ สัตว์เลี้ยงก็เยอะมากช่วงนี้นะครับ นี่ครับ บรรยากาศดีมากนะครับ วันนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับ นี่นะครับ อีกไม่นานนะครับ ไม่เกินความฝันนะครับ เราจะมีสะพาน ไม้ไผ่นะครับ ไว้เดินเล่นริมน้ำชีหลง นะครับ โอเคครับ